เอาครับพี่น้องมานี่มีตู้ยกขึ้นได้ป่ะเนี่ย
ปาดมีแต่ตัวใหญ่ๆ
ปา ดพ่นน่ะ
ปาดปาดปาด
<laughs> แม่ไม่ตู้กินยังมากก็เสียดปากรวยๆแต่
จ้าหวัดดีจ้ากินยาโรคกระเพาะบ่ปุ๋ย
อืมตัวกระเพาะ
แม่น
ดีไรเป็นโรคกระเพาะ
เอาปาดมันที่มาคักบางเนี่ยแต่สามหลอกผู้ลังคนน่ะ
อัน
อืม
เอาก็ว่าสิพาขี่สามล้อไปเนาะหวัดดีจ้าแม่น้องไผ่จ้า
อืม
จ้าแม่น้องอันจินจ้า
เอายายกันปันเฮ็ดปวกหน่อยพี่น้องเอ้ย
สวัสดีจ้าแม่น้องไอจ้า
อ่าสวัสดีครับผมบ่าวปุ๋ยอีสานบางน้อยครับเมื่อนี้ เที่ยงเที่ยงครับพี่น้องจะพาทีมงานครับไปหาปลาขอนครับพี่น้องมานี่ ถามหาครูไปอย่างน้อยพี่น้องทางนั้น
อันสิได้ย่างคือสิได้ขี่รถ
ไม่ยางยางยาง
เตี้ย
อืม
เอาไปย่างก็ย่างค่ะ
ปะปะไปลองเบิ้ง นางคักนางเนี่ยเถอะอืม
น้ำงัวก่อน
เอาเฮาสิไปหยังก่อน
เอาต้องไปหาปลาขอน ไปลองเบิ้งพี่น้องบนละทางกลางทุ่งบนละ อุ้ยท้องฟ้าพี่น้องมือมีสีอึมครึมเด้อครับมื้อนี้
คือหมูใส่
คุณไหม
โอ้ทางพุ่น
แม่นทางพุ่น
แต่ว่าทางเฮานี่จะสว่างสดใส
จะวางแน่
เอาเอาเอา
โอ้ยไปเป็นทั้งเป็นนะพ่อ ว่ามันกินเหม็นอีหยังแท้พวกคนน้ำบ่อาบตัวนี้
อาบน้ำ
อ่ะอสมอย่างดีน้ำบ่อาบพี่น้องเอ้ยอืม นี่จักละถึงว่าสิอาบน้ำปะนะ
อาบบ่โดนบ่ได้มันอาบโดนบ่ได้
อืม อ่าครับฮอดมาฮอดบ่อนแล้วนี่ แม่นกมาเอาไปหมดแล้วติ
เงียบแท้
อ่าสิมันห้องแตกสวดๆนี่ได้เอาเนาะ
หาเบิ่งหาเบิ่ง
อ่าลองเบิ่งครับพี่น้องบัดนี้หามี คือมีซีรีให้แม่นก
ไปล่ะ
ใส่ใส่
ปลาคอนน่ะ
ไปแล้วครับพี่น้องบ้านแม่
ย่า
ใส่
ปาดบ่เข็งไง
ไปเข็งไง
นั่นๆๆโอ้ยเอ้ยนั่น
พี่ครับพี่น้องบ้านนี่
โอ้
โอ้ตกใจหมดพี่น้องเอ้ย
โอ้ยพี่น้องว่าสิบ่ห้องมัน
โอ้ย
โอ้ยโอ้ย
หลงไป นี่แหม่บ่ปุ้ย
ใส่ใส่
นี่แหม่บ่ปุ้ยพี่แหม่คุณแหม่
โอ
โอ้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 
โอ้ยโอ้ยบ่อยาก
้ เนี่ยเอามา
บ่ให้ห้องอดบ่ได้อดบ่ได้พี่น้องนี่มี
เนี่ย
มาเด้อพี่น้องเด้
ตู้เปิดลงพ่อเลยพี่
โอ้มีแต่คนอยากเบิ่งพี่
อ
มันตัวใหญ่เอาพี่น้อง
น้องบองส่วนใส่กล่องกันมี
เนี่ย
ตัวใหญ่อ่ะ
อ่าแล้วครับตอนนี้
โอ้ยโอ้ย
อืมอืม
เอาเอาแม่มันเต็มตัวใหญ่
อ่ะใส่คูลงไปครับอ่ะลงไป
ยาบ่ทันได้จักตัวอยู่เศร้าถือ
แน่
นั่นดิ นะนี่ปาดไปเฉียงตัวใหญ่เนาะ
อ่ะมาเด้อแฟนครับสุหมองสุบอลครับ พูดพูดเสียงดินทั้งผุนกวกอยู่
นะทางไหน
แค่แค่พุ่นพุ่นบวกพุ่น
เดี๋ยวอันนี้ก็
อืมพุ่นอ่ะ
เอาขึ้นให้
เสียงมันดินเอาข่อยเนี่ยเอาข่อยเนี่ยไปนะมันย่านตายน้ำ
แม่ตัว
ปาดปลาเข็งพี่น้องเอ้ย
ตัวเป็นไง อุ้ยตะปิ่งแซ่บแท้
อ๋อเดี๋ยวบัดจังปิ้งใจเย็นๆได้ปิ้งแท้แล้วมื้อนี้
เอาแม่มันกินเออตัวใหญ่เนาะ
อืมค่าขนาดนี้ตู้ พวกน่ะพวกน่ะพวกน่ะเอ้า
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
พวกน่ะโอ้ยอย่าคิดอย่าใส่แกงใส่เด้อผักลืมผัวบัดนี้ อ่ะย้อนลงไปครับพี่น้องบ้านนี้
แกง แกง
เหลืออยู่เด้
โอ้ยแตกยาบๆคิดพ่อโค้งแหกกวงไม่ใช่ตู้เด้
อืม
อ่ะพี่น้อง
พี่น้องอ๋อแต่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 
โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเอาน้ำหยอดมันก่อน
พวกน่ะเสียงดินพวกน่ะพวกน่ะไม่ใช่ตู้
เอาน้ำหยอดไหนอ่ะ
พุ่น
เอาแล้วนี่ก็เท่า
ปาดพวกน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอานี่ก่อนว่าปุ้ย
นี่ยานี่นี่ปลาเข็งยา
แต่ตัวเดี๋ยว เอาเตือนละมอง ป๊าด
ตัวใหญ่พี่น้องเอ้ยพวก
นั่นยายาขวดขึ้นไปพุ่น
ไอ้
อ่ะบ่ได้ฟังเสียงครับขวดอย่างเดียวฟังนั่น
โอ้ยบางยาขวดหนีแหม
พวกน่ะบางแน่ยาขวดขึ้นไป
เอาเบียว้ายแบบแบบแบบโอ้ยพี่
เอ้ย
ยา
น้อง
เอา
ยาขวดหนีเอาเอา
เอามันยังก็สร้างมาแต่แล้วเราได้เศร้าเศร้าก่อนบัว
ยาเลียนไปละยา แม่ขวดก็เอาเข็งหน่อย
เอาละครับบาดนี้พี่น้องเอ้ยคักขนาดทีมงานครับมาเด้อมาเอาปลาขวัญน้ำกันครับบู๊เสียงนกว่าของข่อยที่จากหมดเลยที่นี่พวกนะพวกนะ
เอาแบกให้เพิ่นมึงก่อนยา
เอาละครับ
ว้ายนั่นน่ะบ้าปุ้ยบ้าปุ้ยนั่นนั่น
พวกนะพวกนะพวกนะ พวกนะโอ้
เอ้ยพูดน่ะพูดน่ะพูดน่ะ
ยโอ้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 ยพี่น้องเอ้ย
นั่นน่ะ พี่น้องพูดเนี่ย
พวก
เดี๋ยวเดี๋ยวยาสิเกลี่ยออก
พี่น้อง พูดน่ะ
พวกน่ะ
เดี๋ยวยาสิเกลี่ยออกเด้อ
มันขึ้นน้ำอันนี้
นี่ปันนาทีให้ยาน้ำเนี่ย
เดี๋ยวยายาสิเกลี่ยเฟี้ยงออกให้เด้อ
จ้าจ้าเคลียร์เลยยาพุ่น
อืมเกลี่ยเฟี้ยงออกให้
อันนี้ว่าแม่นหยังเด้
ปลาเค็ง
มึงเนี่ย
ล้วนๆครับพวกน่ะ
พุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะ
เอาเสียงพี่น้องเอาเสียง
พุ่นน่ะ
แต่ตัวใหญ่
โอ้ย
พุ่นน่ะใหญ่พี่น้องเบิ่งก็เลยเคลียร์ออกพุ่นน่ะ
ต้องเสียกัน เอ้า
เป็นอีหยัง
เตือนปลาดู
หยาปอด
พี่น้องเอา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 ประตูไหมเอานี้ไปใส่
เอา แน่แล้วเอาน้ำใส่แล้วอย่ามันตาย
เอายายายามีอันถุงมือเอา
อ่ะเดี๋ยวยายจับ
พวกน่ะ
ดอก
ม
เอา
ี
ยาไม่ถุงมือ
ไม่ยังไม่น้องไฟปู
ปูจ้ะปู
จกเอาเลยไปน้องไฟนั่นจกเอาเลยเห็นแล้วเพิ่นจกเอาของสีอยู่ทางตลาดเพิ่นขายตลาดเพิ่นจกเอาจกเอาเพิ่นว่า
โอ้ยปูเอาปูนี่ให้จับเนาะ
เอาจกลงไปครับพี่น้อง
เดี๋ยวให้พี่น้องมาเบิ่งก่อนก็ได้ดอก
มา
อันนี้แม่น้องไฟจกเอาปูครับ
อืม อืม
เอาจะคือบ่ถอนในถุงมือ
ย่านปูหนีบ
อืมอืม
เอาฉีกไก่โป้ฉีกไก่โป้มันก็เท่าดอก
บ่ฮอดเด้บ่ปุ๋ย
เจ็บ
เลิกอยู่
เอาไว้หันใส่จนมรุ่นยังมาเอาเตรียมเมียนมันโอ้
เอาไว้ก่อน
เออพี่น้อง
คักขนาด
ปลาดุก
พูดน่ะพี่น้องฮะ
เอาไม่ตู้มีฟองเขาน้ำมูแล้วมัน
ไม่น้องไอ้ มีมือมีอันนั้นเด้อมีถุงมือ
เนี่ยถุงมือก็จะไปจับเหล้าแห้งได้เหรอ
จับได้อยู่ได้บ่ปุ๋ยถุงมือเพิ่นเอามาซื้อมาให้ดีอยู่
อ่ะ นะ
อย่างหนา
ย่างหนา
ตาซา
จ้ะ
มือ อ่ะดีต่อตาไปพี่น้อง
ขอบคุณหลายๆเด้อคุณมาลัด
ถุงมือคุณวรลัดจ้ะ
บัวใหญ่รักษาผู้นี้ตัวนั้นคือเอาเหล้าเดี๋ยวหางเสียบจีเดียวอยู่
เอาหน่อยป้าดป้าปุ๋ย
อ่ะ
นี่ว้ายอยู่ในหูพี่น้องพุ่นน่ะอยู่ในหู
บ่ อืม อ่ะในหูกับห้องพี่น้องเอ้ยว่า
ปลาเข็งอยู่ในหูพี่น้อง
อืมเคยพอบ่พี่น้องเอ้ย
มาปุ๋ย
อืมหาเบิ่งอีกครับพี่น้องบ่เนี่ย
เต็มมันนี่เลยมาปุ๋ย
เอาลงไปรัวละรัวละโอ้พี่น้องเอ้ยบ่นะ
โอ้ย มีแต่ตัวใหญ่พ่อปิ่ง
ว่าแตกงามงามเลยครับปลาเค็ง
อืม
ปลาบานเฮาแท้ๆเลยพี่น้องเอ้ยครับนี่ได้เสียไม่ตัวโหไฟมันโหยังกันแท้ให้มันเหยียบตีนกันบูทางนั้น
อันนี้คือหยังอยู่ปะนี่
ฮะโอ้เพียแลน้ำก้นกันแตกสวดๆอยู่พี่น้องเอ้ยเพียเพียเพียบู๊ยเพียเพียเพียเอาวิ่งมาสอนแม่น้องไอ้
โอ้ยพี่ป้าปุ้ย
เฮ้ย
เพียสอนสอน
งุ่มแล้วเปียง
เอาพวกน่ะ
ว้าย
งุมเอาโลด
พวกน่ะ
ปลา
เห็ ดินมาตายมันเหรอใช่ล่ะ
พวกน่ะ เอ้ามันก็ดิ้นสวดๆอยู่นั่นดิ
ดินสวดๆอยู่
พวกน่ะ
อ๋อ
พวกน่ะ
น้อย
เอาละครับบาดนี้พี่น้องเอ้ยตกบัวคอนครับเพิ่นว่า
โอ้ยพุ่น ปลาข่อน
มีบ่แม่นสีทางพุ่น อ่ะถ้าพุ่นก็เอาพุ่นปะเนี่ยหาหามีตู้เก็บตัวตายครับพี่น้อง
มาเด้อพี่น้องมาปลาข่อน
มาเด้อแฟนครับสู่หมองสู่บอนครับมื้อนี้จัดหนักจัดเต็มครับมื้อนี้
ปลาข่อน
ทีมงานขี้สาวอันตรายพอไปเชียงซัพพอร์ตทองคำพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย
น้อง
ฮะ
นอกจากสระ
ครับขอสั่งครับครูครับผู้ลังคนก็ว่าไปหาปลาขอนในแน่ของก็สิพอเด้อพี่น้องเด้อของก็สิขอนครับน้ำของก็สิบก
ตั้งทง
พูดปะเนี่ยเก็บปลาตายครับมีตู้ครับพี่น้องเก็บศพอย่างเดียวพุ่น
ได้อยู่
หมดแดงจอบ่มีตู้
บ่บ่มันยังตัวมันดินไม่ไหม้อยู่
บ่
เพราะว่ามันอยากแห้งแล้วเป็นจากน้ำ
แม่นบ่คือแม่นขวามันออกบ่
เป็นจากน้ำมันแห้งเอาเยอะเพิ่นมัน
มากำลังลุยครับพี่น้อง
โอ้เดี๋ยวเอาเอาเอาเพิ่นอยู่ว่าปุ๋ยหลายเลย
อ่ะอย่างนี้กำลังพากันลุยครับพี่น้องบ้านนี้ผู้นั้นพอผู้นี้ได้ครับผู้ใดตัวใหญ่เป่งเป่งปิ่งใหญ่ๆเฮ็ดหีบใหญ่ๆใส่เกียร์หลายๆตำหุ่งเผ็ดๆด้วยพี่น้องเนาะโอ
ก็ตำบักฮ้งใส่บักกอก
ย อืมใส่โคกความอ่ะลงไป
ตัวบักไง
อืมส่วนอ่ะลงไปครับ ไม่เจกะขี้ต้มดีดใส่พี่น้องเด้อเนี่ย
ดีใจหอดตาพุ่น
โอ้ย อืมยินบ่
เพราะว่าแต่พี่น้องล่ะเข้าตาแม่น้องไฟ
อืม เบิบเล่นบ่
เต็มตาเอาโลด
โอ้อ่ะลงไปครับ
พุ่นสามตัว
อ๋อ
เอาเลย
มัน ดินสวดๆอยู่เนาะ ไปเข็งมันหมุนตรงหมองเก่าเด้ว่าปุ๋ย
แม่นบ่มีตัว
มันมันเฮาควรเท่าใดมันเอาหมุนลงแหม
อืมมันเลียนบ่
มันดี
คันนั้นนี่เนาะ
มันดี
เดี๋ยวแม่น้องไฟยามมาอีก
กำลังไปเรื่อยๆ
ปลารถขายโอ่งอ่ะเตี้ย
จ้ะ
อ่ะ
ใส่ถุงมือจับแบบใดก็บ่ย้าน
เนื้อ เตี่ยนี่ไงนี่บ่พ่อบักรวยลายบ่สูเด้
แม่น โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อืม
โอ้ย
เอาบ่ ไปถุงมือ
บักเบิดหลายต้องเอิ้น
กลางแดดๆครับพี่น้องปลาเข็งตัวใหญ่เป่งๆครับมาเด้อสู่หมองสู่วัน
ต้องเอิ้นแม่วันศิลป์
อืม
ผู้ใดมาบ่ได้ครับติดโควิดกับเบิ่งทีมงานอีสานบางนอนนะครับเด้อบัดนี้ มาเอาปลาก่อนน้ำกัน
เด้
ผู้เพิ่นว่าสิมาก็มาบ่ได้ขอโทษขออภัยพี่น้องจะว่าโรคอีหยังเนาะพี่น้องเอ้ยเกิดมาก็บ่เคยพ้อบ่เคยเห็น อ่ะมื้อนี้เอาปลาเข็งครับมื้อนี้ปลาขอน
เก่งล้วน
อ่ะว่าน่ะมันมันเอาฮื้อปล่อยเหรียญแม่น้องไผ
เอา
เอาติมันหลุดมือบ่
หลุดมือ
อืม
ๆเก่งล้วนๆเลยพี่น้อง
อ่ะ
จับหลายตัวมันเลยหลุดมือเด้พี่น้อง
แน่เพิ่นแม่อัน จะจับหลายได้จับปลาจับสองมือก็พอแล้ว
เอา
เพิ่นแม่น้องไผถึงอันแม่น้องไอ้บ่คือมีเทิงกว่าบ่คืองันกว่าบ่พี่น้องเอ้ย อืมตัวนึงอยู่ที่นี่ล่ะ
ต้องเกียด
เอ้ย
ต้องเกียด
นี่ละเห็นบ่
ป้อม
นั่นนี่นั่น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  นั่นละ
มันเอาธรรมดามันก็บ่แม่น
เออ
แม่
ไม่หยังเนาะบัดนี้ไม่ใช่ตู้ออกเสียงท่องแล้วพี่น้องเอ้ยนำไม่ใช่ตู้
เอาเบิ่งว่าปุ๋ย
ม
เด้ต้นมันแท้
ี ตายขอนกองจูกูตายมาอยู่มีตัว
อืม
อืมนะนี่แม่ว่าท่านตายคัก
อืมไปเอาระบบเอิ้น
นี่
ออกซิเจนมามันในเปียงมีตัว
นี่นี่
กบอยู่เนาะ
ตัวน่ะ
นี่นี่
เอ้ยพี่น้องเอ้ย
นี่แม่ขันเฮาบ่มาพอนี่เนาะ
บ่เห็นแล้วมีตัวเฮาบ่มาพออืม
เนี่ย
ไปล่ะตายไปล่ะ
พี่น้องเบิ่งแน่ตายบ่ทันตายคักดอก
เดี๋ยวตายอืม ตาย
ยังอยู่ว้ายเปีย
อืออือ
นั่น เอ้ยแต่นายเนาะพี่น้องอืม
บ่ทันตายคัก แม่นบ่มาเห็นนี่
บ่พอ
เราบ่ลงมา
หูปูก็หลายบ่มีกบติใส่นำไปเบิ่งครับ
เอาเอาพี่น้องเอาก็มาแต่บ่ทันตายคัก
อืมพ่อเหย้านี่บ่
แน่บ่ปุ้ย
บ่ทันตายคักเลยคือแข็งคักแต่
เอานั่นเด้มันดิ้นอยู่นั่นเด้
โอ้ดินอยู่ดินอยู่พี่น้องหาหาขวดพุ่นนี้ตัวหนึ่ง
ตายคัก ใช่ล่ะ
นั่นนะเอาใส่วิ่งอะไรตัวพุ่นนี้ตัวหนึ่ง
ใช่ล่ะ
พุ่นนี้ตัวโอ้ยอยากหาถั่วงานหน้าเลยเลยมั้ย
เปีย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 
ยายเสีย
เอาตายตายตาย
พวกน่ะ จะเรียกต้นศาสตร์มันเนาะฮะพวกน่ะ
พี่น้องลงเนี่ย
โอ้แสดงว่า
เปีย
พวกน่ะอุ้ยพวกน่ะ
ห้อยห้อยห้อยนกซี่แม่นี่แม่
อืม
ตายตาย
ซี่หามันมันเขาลีในอันนี่
อือเนี่ย กบกับจนมันหนีหมด
พี่พี่พี่
ห้อยกบไหม
อีกตัวหนึ่งพี่น้อง
เป้าปุ๋ยเอ้ย
ห้อยกบ
เออไม่ยังน้องไม่ใช่ตู้บ้านเนี่ย
อ๋อตายปัดปัดปัด
แม่ขอนด้วยพี่เอเลี่ยพี่น้องเอ้ย
แต่แม่นกันเฮาบ่มานี่เอ้ยนี่พี่น้องเห็นบ่
บ่เห็น นี่ครับพี่น้องเห็นบ่
น้ำเหลือน้อยๆเอา
ตายก็หนี
พอนะ
เจาะอยู่
อ่ะ
นี่ตัวนึงเดี๋ยว
นกเอาหนีหมดเลย
ใส่เหลืองกันเอ้ย
อ่ะเก็บไปในตู้
เอ้ยเดี๋ยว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 ปุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
พอนะเก็บมากองกันไว้ในตู้เอ้ยมีบ่แม่น้องไป
เดี๋ยวกันมาปุ้ยเพีย
ใส่
เพีย
โอ้
เอ้ยคันเฮาบ่มาเห็นนี่มันมันสิบืนไปหาน้ำแหม
คักขนาดเลยพี่น้องเอ้ย แม่นเขาบ่มาเห็นก็บ่พอ
ใส่สีแม่หยา
เปี้
อืม
เนี่ย
ยอยู่ในอันนี้เนี่ย
พอนะ
โอ้
พี่น้องเอ้ย
มันได้ตัวใหญ่ๆคนเนาะ
คันบ่มาเอานี่
บ่ได้เนาะแม่ตู้
เต็มที่เลยล่ะ
อืม
มัน
แล้วก็ใครก็มันตายถิ่มได้เสียดายเนาะ
แม่นมันสิเต็มที่เป็นหยังว่าที่มันสิไปหาน้ำบ่ได้นั่น
แม่น
ตัวใหญ่คักเนาะมีแต่ตัวใหญ่
เพีย
สิได้จั่งใดมันบ่มีน้ำแม่ตู้
เพีย นี่หมดแล้วบัด
เนาะ
เดี๋ยวเด้อ
พวน่ะ
เดี๋ยวเด้อ
โอ้เต็มถังสีแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้
เนี่ยพี่น้อง
เชื่อดิ
ว่าน่ะอ่ะลงไปเอาได้ก็มาเข้าน้ำหมู่นะ
เด้ย
บึบลงไปบึบลงไปพี่น้องเอ้ย
มันก็ตาย
โอ้เขาก็ตายพุ่นนะแต่ลักตัวแมงวันบินน้ำกลนเราก็มีมาหาเรื่อยๆครับพี่น้องให้ทีมงานหาเบิ่งเรื่อยๆครับเพราะว่ามันทั่วงานหน้าเลยเพราะว่ามันบืนไปหาน้ำหาตมเนาะ
อืมมันมันมันบ่แม่นนั่นขอนลงแก่เดียวเนาะ
แม่นมันขอนบึบ
ขอน
แต่ไม่ใช่ตู้แม่นหมดเด้อเพีย
เอ้ย
พอน่ะ
โอ้ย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 
พอน่ะ
จะได้ตุนแท้
โอ้ยเอาเอามีตู้ท่านได้ตายครับอยู่
อืม นี่ตรงนี้
อืมพอน่ะ
เพิ่นบ่มีน้ำซื่อ
อันห้อยห้อยกบ
แม่น
ๆมัน
ก็ไม่ต้องห้อยใหญ่
อืม
พอน่ะ
อืม
เป็นแต่อันนั้นเนาะ
บ่ทันได้ตายเขาก็บก
อืมมันท่านตาย
อืมเนี่ย
ประมาณสามนาทีแล้วเข้ามาว่าหั่น
เนาะเนาะบ่ทันได้นั่นอยู่มัน
อืมเนาะเนาะเนาะทีเดียวก็ได้ดอกไม่ตู้อืม
บ่เศร้านี่ล่ะเชื่อขี้ดิน
อืม
เออ
น้องหมูเจ้านี่ล่ะ
เช็คที่ดินอืมอ่ะทิ้งมันไปครับพี่น้องโอ้ยถังสีไงครับเครื่องถังสีหมอกว่าเลย
อืม อ่าเครื่องถังแล้ว เอ๊ะ
มันน่ะ
สิบีเบือนไปขวมไปห้องนั้นห้องนั้นมีน้ำไหล
ไปเรื่อยๆครับพี่น้องผู้นี้ตัวหนึ่งไหม
มันเดินไปบ่ได้ มันเดินไปบ่ได้
ทางคุณนั้นบกมาได้จริงอ่ะ
ยาบ่ได้ไปฮอด
มีว่าแม่น้องไป
ยาบ่ได้ไปฮอดยาฮอดกลางๆมันนี่นะ
เนี่ยเลาะเบิ่งอีกจะข้าวครับพี่น้องแถวๆร่องกลาง เอาละครับบาดนี้พี่น้องเอ้ยหมานได้หลายครับ ถ้าได้หมดได้มีตู้ หาอีกสอนรถเปียงมีตู้
เดี๋ยวงมกันก่อนบ่ปุ๋ย
สอนจวดรถเปียง
เดี๋ยวงมก่อน
อืม
บอกด้วยเจ้าปุ๋ย
ขอวิ่งหักติ
ขอวิ่งหักจังวะ
โอ้วิ่งมันเป็นซั่นล่ะมีตู้จวด นี่ยังบ่
หมดแล้วก็ปุ๋ย
อ๋อแสดงว่าหมด
อืม
ว่าน่ะทีมงานย้ายกันไปพี่น้องเอ้ยปลาเข็งมันบืนไปตัวจีบตัวเดียว ผู้นั้นพ่อผู้นี้ได้ครับพี่น้องบัดนี้แต่ตัวนี้เลดเฟียดลาดฟาดด้วยพี่น้อง ว่าน่ะ ปลาได้ครับได้ปลาล้วนๆครับ เขามาส่องสบลบอยู่ในถังสี เป็นไอ้คือทางนี่อื้ออาอื้ออาอยู่ อืมจกความว่าเรามาจกอีแต่ละคน อืม หูปูหูปูกันหลาย
นี่หลบอยู่
บรุ่นยังมาจัดการมัน
ไม่ถึง
มาเด้อแฟนครับสู่หมองสุบอนครับมื้อนี้มากันพากันมาหาปลาขอนครับมื้อนี้ พวกน่ะแต่ละตัวแต่ละตัวใหญ่ครับปลาเข็ง ปลาเข็งไห้ปลาเข็งหน้าบ้านเฮาล่ะพี่น้อง ได้บ่แม่น้องไผ เอา
เก็บตก
เก็บตกโอ้ ไปเรื่อยๆครับบ้าน ครับพี่น้องบ้านนี้โอ้ครับทีมงานกำลังหาครับทางมุม โอ้กำลังแดดครับพี่น้องแดดทีมแซมครับช่วงนี้ ฮึมันยังเนาะพี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งกันนะ
หาผัวเก่ากับพ่ออยู่พี่น้อง
มันเหมือนบ่ทันเป็นมันก็รีเป็นอยู่เนาะ
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
ใช่
เดี๋ยวสิเอาให้เบิ่ง นั่นเอาที่จัด
อืม
เบิ่งนะพี่น้อง
ใช่
เบิ่งว่าปุ้ย
แม่นหมดบ่
แม่นหมดแม่นหมดพี่น้อง
เอาละครับพี่น้องมานี่
ปลาฉิง
เออปลาเข็งล่ะปลาคอนมันเป็นตัวของซั่น
มีแต่ตัวใหญ่ๆ ปลาคอบ่มี
อ๋อ
พุ่นน่ะพุ่นน่ะ
อ่าครับ
นั่นแหละพี่น้อง
นี่พุ่นพุ่น
นี่เพีย
พ่อแม่ว่าสินงุ่ม
ก็ได้หลายเนาะ
อืม
มา
มากมากมาก โอเค อ้าว
โอ้ยนี่ดิ
นี่ล่ะนี่นี่กล่องเนาะ อ๋อ
อ่ะพากันเจ็บพี่น้องเอ้ยปลาเข็ง
นี่ใส่หมดเหรอ พี่น้อง
ตัวใหญ่เป่งๆครับ
ที่ใส่มันจะ
อืม
ตุเละขึ้นไปอ่า
ได้ล่ะ
นี่เนี่ย
อืม อืมอืม
โอ้หมานหมานพี่น้องหมาน
อืม
พึ่งทั้งสีใหญ่ ระวังให้ละมือแม่นมือกายแฉ
อืมกาเฉียอยู่ได้ห้องแม่น้องไอ
ส่วน
จับปลาดุกก็ได้
บึบ บุ้ย
มาคอก็ได้
เนี่ยมาคักเนาะปลาคอพี่น้องเอ้ย
ประคอว่าได้หมื่น
อืม
เนี่ยมันเป็นยางพาราหมื่นหมื่นหมื่น
จับบ่ได้ติ
บ่ผ่านบ่ผ่าน
อืม
ต้องถอดติ
บุ้ ยมาน้ำใจอยากถอดพะนะพี่น้อง
เอา
เอาเนี่ยโอ้เลี้ยงปลาคอแล้วมือมืออ่อนพี่น้องเอ้ย
โอ้ยเปียมันมาลีอยู่พี่
เอา
เอา
โอ้แม่น่ะเอาอันตัวเก่าบ่ยานั่น
อืม
เออ
มันแม่นออกจากเวียงติ
มันก็ยังว่ามันออกจากนี่แหละ
เอาเอาอย่างน้ำปลา
ออก
จับบ่อยู่
คอน่ะมือใหม่อ่อนหมด
จากเวียง เห็นว่าหั่นน่ะ
จับบ่อยู่นั่น
อ่ะ
เห็นไป
ได้แล้วเห็นแล้ว
ได้แล้วอืม
ดิ
เฮ้ยอันนี้คืออหย่าง
มันโดดออกจากนี่ละ
ใส่
อิหยังอ่ะเขียดอีกา
เกลือ
เขียดอีจ้าเขาไง
อันนี้คือหยัง
อืม
เอานั่นเด้
เอา
ตา
เห็นบ่
เอาเอา
บ่ดีเนาะ
นั่นดองดองไปแล้ว
โอ้ยไปแล้ว
เขียดอีจ้าครับพี่น้อง
มันมีเขียดอีกากัน
มันมีดอกพี่น้องเอ้ย
เหลือเนาะ
ปุ่นไม่ตู้ใส่วิ่งมาอีกแล้ว
ใช่ล่ะ
ได้หมองเก่าก็ได้คือเก่า
เฮ้ยเราเบิ่งกันแล้ว
มันหมุนออกจากตัวเพียงเรื่อยว่าปุ้ย
มันไปรีมันฮ้อนแดด
มันเบือนเนาะ
อืมมัน
มันเบือนไป
บ่แม่นน้ำสิหมดแล้วมันบืน
อืม หม้องใดที่มีน้ำมันก็บืนหา
มันสิบืนไปน้ำแล้วมันไปบ่ได้
อืม
อืม
อ่ะไม่ได้เหมารถตัวมีตู้เนาะอืม
อย่าลืมนะยา
ฮะ
จับปลาคอมันหนึ่งมัน
เด้
ถอดออกมันจัง
อืม
ถอดแล้วจับได้ติ
แม่
มันยังจับอยู่แมันเนาะ
เนี่ย
มันจึงได้อรรถรสในการจับปลา
อืม
อืม
บุ้ยฮึ
ใส่ถุงมือจับบ่ดีแมันบ่
ยังไม่ตู้ เนี่ยแม่ยังไผก็อยากจับคือกันติฮึนะอุ้ยจะผู้อยากจับปลาคอ
โอ้ยไปสิบ่อยากจับเนาะปลาคอใหญ่เนาะ
แน่จั่งซั้นแหล้วเต็มไม้เต็มมือดีติทีมงานครับมื้อนี้สุดยอดเลยพี่น้องหมานครับปลาขอนครับพี่น้องปลาเข็งตัวนี้เป่งๆครับ
อืม
ปิ้งใส่เกียร์หลายๆขาโอกโลกสะตำบักหุ่งใส่บัดนี้โอ้ยพ่ออีแม่เอ้ยเอิ้นกันมากินบัดนี้ไม่อยากจะบอกเลยเพิ่นว่า
หามันกบลงกันพี่น้อง อยากจะบอก
อืม
กินเหนียวปลาเด้อพี่น้องผมบ่เกี่ยวไปใส่
ทางขางฮ้อนครับพี่น้องฮ้อนฮ้อนฮ้อน
นักถังเลยดิเฮา
เป็นไดเอามาให้พี่ให้น้องเพิ่นเบิ่งแหน่
เสียครั้งนึงนะ
เอา
มามีตู้
พี่น้อง
กูรุ่นไป
มาเทเพิ่
เอ้ย
ตักน้ำหมองว่ะ
นเบิ่งแหน่
เต็มถังแล้วแม่
ตั้งน้ำตั้งน้ำเอาเท่พี่น้องเบิ่งในเปียง
แล้วปุ้ย เสียทั้งทั้งปุ้ยเฮา
แม่นเพิ่นยังเห็นนำ
เอ้ย
ยังบ่หมดอยู่
เพี้ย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 ใหญ่ๆเพี้ย
เอาครับพี่น้องบัดนี้มีตู้ยกขึ้นเด้อบัดนี้
ปาดมีแต่ตัวใหญ่ๆปาดปาดปาด
ปา ดพุ่นน่ะ เฮ้ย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 
ตัวใหญ่สำเร็จเลยนี่
เนาะ
ปาด
ตัวพ่อปิ่งบ่แม่นตัวน้อยคือเก่าเฮา
รุ่นนี้บ่บ่แม่นรุ่นหมกเด้อพี่น้อง
รุ่น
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 ปิ้ง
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 อ๋อมีแต่ตัวพี่ๆ
รุ่นปิ้งเลยพี่น้องป
รุ่นปิ้งรุ่นปิ้ง
พุ่นน่ะ
าดรุ่นปิ้งเลยนี่
สุดยอดเลยพี่น้อง
อืมพ่อปิ้งพ่อ
ขนาด
ดิ้นสวดสวดมา
ปิ้ง
เฮ้ย
เด้อพี่น้องเอ้ย
เอา
พุ่นน่ะ
จะได้หมด
ว่าปลาเข็งไปปิ้ง
คักขนาดเลยพี่น้องพุ่นน่ะ
พอได้อยู่ได้กิน
แม่นหมดเด้อครับนี่พุ่นน่ะ
มันมัน
ปิ้งได้แล้ว
ตัวใหญ่กว่าสู่เที่ยวเนาะแม่ตู้เนาะ
แม่นปิ้งมันแล้ว
มีหมัดใหญ่
เอาบ่ทันได้สุกมัน
ปุ้ย
ๆต้มส้มก็สิแซ่บเลย
แล้วทางหนึ่ง
เออ
เนาะ
อืม
ปุ้ย
อันมันๆแหม
เตรียมพร้อมแล้วจับปลาคอบ่ได้จักตัว
อืม เนี่ย มือ
ถอดแล้ว ถอดแล้ว <laughs> จังไงวะเนี่ย
อืม
เดี๋ยวใส่ผู้นี่
อ่ะ
แม่
เครื่องโคก
อืม
กันบักสมลงขึ้นพ่ออันโคก
<laughs> เจ้าสิว่าจังใดล่ะเนาะพี่น้อง
อ่ะฝากพี่ฝากน้องกันนะบัดนี้
สมลงแม่วันศิลป์รู้ใส่ผู้พะนะ
ขอบคุณเด้อพี่น้องที่ให้กำลังแรงใจ ขอบคุณหลายๆหมานอยู่จ้ามื้อนี้ปีใหม่นี่ก็ให้ร่ำๆรวยๆสุขภาพแข็งแรงโชคดีปีใหม่จ้าเด้อพี่น้องทุกผู้ทุกคนนั่นล่ะ
จ้ะสวัสดีปีใหม่คือกันล่ะพี่น้อง
อืม
สุขภาพแข็งแรงสุขุสุขคนเด้อจ้ะ
มีความสุข
อืม
สุขสุขคนเด้อจ้ะปีใหม่นี่
นะแม่น้องไผบาดนี้
โชคดีปีใหม่พร้อมจ้ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
อืม โอ้พี่น้องเอ้ย
เป็นกำลังใจให้ทีมงานแหน่เด้อพี่น้อง
จน
โอ้ยพี่น้อง
อ่ะ
ไม่ตู่หัวขวนยังบ่
แม่ตู้
จนว่าสิฟังแล้วพี่น้องเอ้ยอาสลาชีนี่ครับพี่น้องหรือว่าสุกหรือว่ามันครับปลาเข็งหรือว่าปลาขอนครับพี่น้องกองเอเล่เนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามก่อนแล้วครับอีสานบางน้อยพ่วงดากพน้ำแน่เบ้าปุ๋ยจุภาครับเสแม่น้องไผ่บอกว่าได้ฟังไงดอกพี่น้องเอ้ย
ที่ละ บ่
<laughs> ก็นี่หาสามทุ่มครับ เอาเชฟนี้ผมไม่อย่างไรครับพี่น้องโชคดีมีความสุขครับผม บ้าวปุ๋ยอีสานน้อยสู้กุศลแล้วครับก็สวัสดีครั
สวัสดีจ้า
จ้
บ
จ้าอยู่ดีมีแห้งมีความสุขจ้า
าพี่น้อง โชคดีปีใหม่
เอาใส่ขู่บาทใน
แม่ต่วนได้มาน้ำมงสิมวนได้พี่น้อง
อืม อ่ะมวนตัวมีตุอืม
แม่นได้คลายเครียดได้หัว
ดูเฮ้ยคักว่านะ
อ่า
เก็บของสันเลยติหยา
มาปุ๋ยยังว่าจะเอาแม่น้องไอ้ไปไว้กลางทุ่ง <laughs> กันไปบ่ได้
อืม อืม
เอายกมือลงจังซี่เลยแหมเออตุ่มๆเอาเออนั่นล่ะตุ่มจังบ่ได้เก็บยาก
อืมเอาไปตั้งมาทันละ เอาเทลงบัน เฮ้ยทางยายาบอกดูปานนั้นตัวแล้วเนาะ
บอกหยัง
บ่ได้บอกดูหญ้าได้ล่ะอันนั้นเก็บ
อ่า
นั่น
เอ
อ้าวเอ้ย
อนั่น
เก็บคือเก่าละเอา
อ่ะจับเอาเก็บมือมือก็ได้ดอกมันเนี่ย
พี่น้องเอ้ยเบิ่งใส่กันแหน่
โตใหญ่เป่งๆครับเห็นได้กินยังเบิ่งกันอีกรอบนึงนะพี่น้องเด้อหลายคักมัน เมื่อน่ะโอ้ยย้อนเสียกันหน่อยพี่น้องแดดแห้งเสียเหลือเกิน ไปเฮา